สวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับนาวิ่งกันเที่ยวนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ถนนคนเดินนะครับอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นะวันนี้บรรยากาศตอนเย็นของอำเภอสังขะนะครับนี่นาวีมาเที่ยวสะพานมอญนะที่อำเภอสังขะ นะก็ต้องขอไป เพื่อนๆแล้วกันนะครับเพลง ค่อนข้างเสียงดังนะเดี๋ยวนาวีจะพาเดินชมบรรยากาศ ในถนนคนเดินของ อำเภอสังขะนะครับ ในร้านเป็นร้านเมี่ยงคำนะครับหมูเมี่ยงคำน่ากินนะ เนี่ยถั่วฝักยาว น่าจะขออนุญาตเดินชมบรรยากาศสักครู่นะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้พาเพื่อนๆดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น แกงเห็ดนะฮะแล้วก็ข้าวพวกข้าวผัดกะเพรานะครับ โอ้มีปลาเผาอะไรเยอะแยะมากมายไปนะเพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็นแกง โอ้แกงนะ ไม่มั่นใจนะว่าเป็นแกงแบบไหนนะครับน่าจะเป็นแกงของชาวมอญชาวอะไรนะ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นต้มยำเศษเนื้ออะไรพวกนี้นะ ต่างนะครับ เป็นร้านไก่ทอดนะครับ ร้านไก่ทอด เยอะมาก นี่เรามาเจอร้านที่เป็นไฮไลท์นะครับหมูจุ่มพม่าโอ้โหคนเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ อยากลองกันนะแต่ว่าคนเยอะมากเลย นี่เป็นหมูจุ่มพม่านะครับ โอ้โหน่า กินกันนะ ครั้งก่อนที่นาเวมานะเคยลองกินแล้วครั้งหนึ่ง นะครับเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวจะขอดูก่อนว่าจะพอมีเวลาที่ จะเข้าไป ลองชิมสักไม้สองไม้ได้ไหมคนข้างๆเยอะนะ ยี่เดินมารอบหนึ่งแล้วแต่ว่าคนก็ยังเยอะอยู่ ยังส่วนใหญ่ไม่ว่าง นี่คนเยอะมากนะครับวันนี้วันเสาร์นะ เดี๋ยว รอดูว่าจะมีโอกาสที่จะเข้าไป เอาไม้ได้2 บาทเลยนะ มานะเดี๋ยวรอคิว <laughs> เดี๋ยวรอไม้2 บาทป่ะ ชิม มาถึงแล้วต้องชิม
ตอนเด็กนั่งข้างเมียฝรั่ง
ทีมงานเลย โอ้ เดินขาเป๋ไปเลยอ่ะ นะครับ อันนี้ขายไม้ไงครับนี่ ไม้ละ2 บาทเนาะ เอามาลองดูลองดู เอาลองชิม มาดินั่งก่อน ลองชิมดูก่อน
ไม่นั่งเฉยๆ
อ่า
นี่นี่นี่มี
ยังไงเด็ก พะโล้ดีๆมันเป็นพะโล้มันเป็นพะโล้ หมูจุ่มพม่านะครับสูตรดั้งเดิมจากพม่านี่ไม้ละ2 บาท โอ้มีให้เลือกเยอะนะ มันเป็นหนังนะ ไขมันเนี่ยคอลลาเจนดีๆนะ <laughs> อ๋อสองคนหนึ่งชุดก็มีนี้ด้วย
สองคนหนึ่ง
กระเทียมพริก
จิ้มด้วยกัน
จิ้มด้วยกันสองคนหนึ่งชุด
ไม้ละ2 บาท
เอาลองชิมลองชิม <laughs> มันเป็นหูหมูนะ
ใช่เหรอ ไม่รู้แล้วว่า อันนี้มันมีแต่เครื่องในใช่ไหม
ลองดูว่ามันเป็นแบบไหนนะเราแค่อยากรู้เฉยๆว่า หมูจุ่มเป็นยังไง
จิ้มด้วย
อืม เป็นแบบไหน
เปื่อย เปื่อยดี
โลโคโลวะ <laughs> อ๋อลองชิมลองชิม
คล้ายๆพะโล้
มันจะมี อันนี้อะไรเนี่ย
น่ากิน
หูหมูมันเนี่ย จิ้มเนี่ยจิ้มซีฟู้ด มีซีฟู้ดกับจิ้มของเขานะ
แล้วหยิบแล้วจิ้มเลยน้ำจิ้มจะ
โอ้
นี่จิ้มมาตอนมันหลุด
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอที่ว่ามาวางไว้
อืม
ได้อยู่เนาะมัน
เปิดแบบ
กินอย่างเดียวหรอ สองคนด้วย
ง่าย
สดน้ำเลย
ด้วยกันด้วยกัน
สดน้ำ
เราจะไม่อิ่มก่อน
เอาชิมชิมก่อน
มีสองคนกับชุด
มันเป็นแบบไหน
อร่อยดีเปื่อยดี
ลองชิมไปเนี่ยน้ำจิ้มมาเนี่ย
แล้วอันนี้มันจิ้มสองไม้ไม่ได้เลยเดี๋ยว
อันนี้ไม่น้ำจิ้มเลยน้ำจิ้มเลยนะเหมือนน้ำจิ้มหมูกระทะนะ เป็นไง อะไรลองชิม
งั้นตองอ่ะ
มันก็น้ำจิ้มหมูกระทะนะ
ไหม
สดน้ำก่อน
เราทำไมไม่ได้ เหมือนยาดองเลยนะยาดอง
เหมือนพะโล้เลยนี่ว่ะ
กลิ่นพะโล้นะ เป็นแบบพะโล้แล้วก็
แต่น้ำจิ้มมันก็
จะแสบเนาะ <laughs>
ใส่
อืม อ่ะเด็กจะไม้พอละ
มัน
อืม อืม อืม
ข้าวลงมาเผ็ด เอาดูช้อนเลยช้อนเลย
ได้อยู่ได้แหละเนาะ
ช้อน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 
อ๋อ เอาเด็ก
ช้อนใหญ่
สดน้ำป่ะ
นี่ก็คิดว่าให้ซดด้วยกันในนี้
<laughs>
อ๋อคิดว่าอย่างนั้นเลย
ใหญ่ไปใหญ่ไป
เอาไปอันนี้อันนี้อันนี้กันนะอันนี้กัน
เด็กกินไปแต่แสบแต่เว้ย
ไม่คิดเนี่ยคิดอยู่นะ
โอ้ใส่
ดีนะฉันไม่ของเขานะ
ใส่ใส่ใส่
ดีนะฉันไม่เคยไป ดึงงานเข้าเอา
เอาสักไม้เพื่อน
ตายแล้วดิ
อืม
มันหรืออะไรเนี่ย อะไร
อืม หนอกปลาโล มันหวานหน่อย
แล้วก็ช้อนไอ้จาก ช้อนนี้
อ่า หอมสมุนไพรเขาเนี่ย
อันนี้นะ
หอมผ่าเขาเลยอืม
อันนี้ไม่หมดก็ไปกินพรุ่งนี้
อืม
อาจมันไม่กินเครื่องในอ่ะกินเครื่องใน
กินกับพริกอร่อยดีนะ พริกสดแก้มพริกสดอร่อย
ชอบอันนี้ ซีฟู้ดเหรอ ต้องขอเขาไหมล่ะ
โอ้ ไหนตีไม้ อืม อืม พอละตีไม้นี่ พกไม้พอละ แซ่บป่ะ <laughs> โอเคเพื่อนๆก็ ได้ชิมละ
ลงมาอย่างหยาบดิ
หมูจุ่มพม่านะครับไม้ละ2 บาทเนี่ยที่ถนนคนเดิน
มันเหมือนนั่นแหละ
สังขละบุรีนะเนี่ยก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้แล้วก็อันนี้คล้ายๆน้ำจิ้มเลยนะหมูกระทะนะ
บ้านเนี่ย
เหมือนกัน
อันที่มันหลุด
นะครับแล้วก็ มีพริกสดกระเทียมให้นะแล้วก็มีถ้วย สดน้ำ เหมือนพะโล้อ่ะออกหวานๆหน่อยแล้วก็จะมีกลิ่นข่า
น้ำมันเลย
กลิ่นสมุนไพรเขานะ โอเคเพื่อนๆก็เดี๋ยว เคลียร์ <laughs> อันนี้6พอแล้ว6ไม่เอาพอ เอา6 ไม้พอ
8 9 อ๋อไม่ได้9ป่ะ
อันนี้6ไม้ เนี่ยกี่ไม้
ไม่
10
ร้อน ไม่ร้อน
10 อ่ะ
ไม่ ร้อนก็ไม่กินอยู่เลย
แซ่บ
สดเลยเนี่ยเอาให้หมดน้ำจิ้ม
เอากี่ไม้นี่
น้ำจิ้มอร่อยนะ
เอาพอแล้วเอา6ไม้ไปกี่15ไม้มั้ง
กินให้หมดเนี่ย
15อันนี้15
พี่กี่ไม้อ่ะ
55ไม้110 บาท นะกินพอได้รู้รสชาตินะครับว่าหมูจุ่มพม่าเป็นแบบไหนนะ น่าอร่อยก็อร่อยอยู่ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็จิ้มนะน้ำจิ้มเขาก็รสชาติได้นะครับเพื่อนๆก็ โอเค นะครับก็เดี๋ยว คลิปนี้น้าอุ๋ยขอตัวลาก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้าอุ๋ยกินเที่ยวหรือใครมาสังขละบุรีนะครับลองมาชิมได้นะครับ หมูจุ่มพม่านะครับไม้ละ2 บาท นะครับโอเคครับก็ เดี๋ยว รอติดตามกันว่าคลิปต่อไปนะอุ๋ยจะไปทำอะไรหรือไปเที่ยวที่ไหนนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ